สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด นะ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้จำได้ว่าเมื่อ เท่าไหร่ล่ะ ยี่ ยี่สิบสี่ ปีที่แล้วนะ ผมเข้ามาอเมริกาได้ใหม่ๆเลยนะ ไปเรียนหนังสือตอนเช้านะ กลับออกมาก็ นะได้ข่าวว่ามีการ มีเครื่องบินที่ถูกไฮแจ็คแล้วไปไปชน ตึกแฝด นะ หลังหนึ่งนะ แล้วก็กำลังจะเดินกลับบ้านเอ้ามันชนอีกอันหนึ่งนะ นั่งดูไปพอสายๆปุ๊บเนี่ยก็ถล่มลงมานะ เหตุการณ์วันนั้นเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้การเดินทางไปทั่วโลกเนี่ยมันเปลี่ยนไปเลยนะ คือชีวิตของพวกเรานะจากที่โลกมีความไว้เนื้อเชื่อใจกันนะ กลายเป็นว่านะการควบคุม การตรวจสอบความไม่ไว้วางใจกันระหว่างเผ่าพันธุ์ต่างๆเนี่ยมันก็ได้ดำเนินขึ้นเป็นเรื่อง น่าเศร้านะ ก็เนี้ยมนุษย์เราวันนี้เราดูมันก็มีปรากฏการณ์ที่ นะมันก็น่าเป็นห่วงอยู่หลายเรื่อง แต่ถ้าไล่ไปแล้วมนุษย์เนี่ยมันฆ่าฟันกันมันใส่ร้ายป้ายสีกันมันเป็นอย่างนี้มาตลอดนะเพราะนั้นผมก็เลยนะ บางทีพอจิตใจมันวุ่นวายกับเรื่องเหล่านี้เยอะๆเนี่ยก็เตือนตัวเองว่าเออ มันเป็นของมันเช่นนั้น ตราบใดที่มนุษย์ยังมีกิเลสตัณหานะแล้วก็ว่ากันตรงๆนะ เช่นคนที่รู้เรื่องอย่างที่ผมรู้เกี่ยวกับศาสนาพุทธเนี่ยคือรู้เนื้อรู้ตัวนะมี พัฒนาตัวผู้รู้นะ คือมีสติคุมกายคุมใจคุมกายคุมจิต มันนะพระท่านว่ามีน้อยมาก ซึ่งมันคือความจริงนะขนาดเรารู้และเราปฏิบัติเนี่ยโอกาสจะหลงลืมตัวเนี่ยมันเป็นไปได้สูงมาก แล้วถ้าจะให้หลุดจากไอ้ตัวเนี้ยนะ การหลงผิดคิดว่าเป็นตัวเป็นตนนี่ยิ่งโอ้โห นะการรู้ด้วยสมองเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งนะ แต่การจะทำให้มันเป็นอัตโนมัติในนิสัยสันดานแล้วมันหลุดจนกลายเป็นการไม่มายึดมาติดกับเรื่องที่เราเห็นเนี่ยมันยาก แต่ว่านะ การที่เราเป็นผู้รู้นะเป็นคนส่วนน้อยเนี่ยมันก็ มันก็นะ ถือว่าเป็นโชคดีนะถือว่าเป็นโชคดี ส่วนการเอามาใช้กับการมองการเมืองเนี่ยมันก็ ก็ต้องถือว่ามีเป็นส่วนสำคัญนะ การต่อสู้ทางการเมืองเนี่ยถ้า ถ้าจับความจริงไม่ได้แล้วคิดว่านะสิ่งที่มองว่าเป็นความจริงมันคือความจริง แล้วนะ ตีไปเป็นแผนเนี่ยนะ ตีไม่ออกอะ ตีความจริงแบบที่มันเป็นความจริงที่มันใหญ่จริงๆไม่ออกเนี่ย แล้วไปหลงหลักใดหลักหนึ่งหลงจุดใดจุดหนึ่งเนี่ย แล้วจะไปถึงเป้าหมายเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยนะเพราะจะไม่รู้ว่านะเขาเรียกว่าจะสับสนนะ นะ บางทีจะเถนตรงในเรื่องหลักการอะไรบางอย่างนะแล้วก็ดูความจริงที่มันซับซ้อนไม่ออกแล้วก็ตีความผิดอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นเรื่องน่าเศร้านะ แต่มนุษย์ก็เป็นอย่างนั้นนะ ฝั่งที่จะไปต่อสู้กับเล่ห์เหลี่ยมของเผด็จการเนี่ยมันหาคนฉลาดจริงๆยากนะพี่น้องผมบอกตรงๆเลยนะหายาก แล้วคนที่ไปสู้ก็อยู่ในจุดที่ มีข้อจำกัด มีสิ่งล่อนะ ยั่วยวนใจอำนาจมันหอมหวานอย่างเงี้ย ไปดูก้าวไกลวันนี้สสเขาก็แต่งตัวนะหล่อขึ้นสวยขึ้นกันหมดนะ ท่าทางท่วงท่าการพูดการจาเนี่ย ก็จะเป็นไปเพื่อการนะเข้าไปสู่อำนาจ นะ ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่มันผิดอะมันธรรมชาติก็ต้องมีอำนาจ แต่ทีนี้ถ้าเรากังวลว่าไอ้พวกนี้เนี่ย นะ เป็นความหวังของประชาชนนะ หรือมีอุดมการณ์จะเปลี่ยนนะระบอบให้ กษัตริย์เนี่ยนะอยู่เหนือการเมืองหรือว่านะอยู่ใต้อำนาจอธิปไตยที่ผมพูดไปเมื่อคืนนะ สิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นเนี่ยนะ มันซับซ้อนยิ่งกว่าการได้เป็นรัฐบาลอันนี้ผมได้พูดในหลายโอกาสนะ ซับซ้อนยิ่งกว่าการได้เป็นรัฐบาลแต่ถามว่าหน้าที่ที่ต้องไปเป็นรัฐบาลต้องสู้ไหมก็ต้องสู้เมื่อเป็นฝ่ายค้านทำอะไร ก็คือวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเขาเรียกรุกทางการเมือง นะซึ่งสิ่งเหล่านี้ จะมาว่านะพรรคส้มพรรคประชาชนเนี่ยไม่ได้อะที่เขาต้องสู้อย่างเงี้ย แล้วจะยิ่งตีความว่าพรรคนะก้าวไกลพรรคประชาชนเนี่ยจะไปล้มรัฐบาลอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะ เป็นไปไม่ได้เลยนะ ใครที่หลงคิดอย่างเงี้ยไม่บ้าก็เมานะ เพราะก้าวไกลเนี่ยไม่มีศักยภาพใดๆที่จะไปล้มรัฐบาลอุ๊งอิ๊งตอนนี้ได้เลยนะ คะแนนเสียงไม่ถึง ต่อให้นะ ปลุกผู้คนมายังไงเนี่ย ก็ผู้คนเหล่านี้ไม่มีอำนาจใดๆนะ ที่สนับสนุนก้าวไกลเนี่ยต่อให้สิบสี่ล้านจะเพิ่มเป็นสิบแปดล้านณเวลานี้สมมตินะ จากเลือกตั้งครั้งที่แล้วที่ผ่านมาสิบสี่ตอนนี้เป็นสิบหก ถึงปีเจ็ดเจ็ดมาอาจจะถึงสิบเก้าหรือเกือบยี่สิบล้านเพราะมันมีตัวใหม่เพิ่มเข้ามาเนี่ย แต่คนเหล่านี้ที่มีอยู่และกำลังจะเพิ่มขึ้นเนี่ย ไม่มีปัญญาใดๆจะไปล้มรัฐบาลอุ๊งอิ๊งหมายถึงรัฐบาลปัจจุบันนี้ได้เลยนะ การกระทำของเขาเนี่ยมันเป็นไปเพื่อการชนะในการเลือกตั้งครั้งหน้า แต่ไอตัวที่จ้องจะล้ม และล้มได้จริงนะ ไม่ใช่ก้าวไกล พวกที่ต้องการจะล้มมีพวกพันธมิตรเก่าพวกกปปสเก่าที่มันวันนี้ชวนอภิสิทธิ์เมื่อเห็นว่าแพ้แล้วโดนเขี่ยออกนอกสมการก็จะเกิดความพยายามที่จะต้อง ทำทุกอย่างเพื่อล้ม ระบอบทักษิณเนี่ย พวกนี้เป็นพวกขี้แพ้ นะแล้วก็ไม่มีปัญญาอย่างอื่นก็ต้องใช้ทุกวิถีทางวิธีการก็คือ จะล้มตัวเองก็ไม่ได้นะ ต้องสร้างสถานการณ์เพื่อให้มันสุกงอมเพื่อนำไปสู่การล้ม แล้วการล้มจริงๆมีได้สองทาง นะ จริงๆมันมีมากกว่านั้นนะ แต่ว่ายากนะ ทางที่สามที่อะไรทั้งหลายเนี่ยนะมันก็คือเช่นใช้งูเห่ายกมือกันอะไรเงี้ย นะ ยกมือแล้วข้ามฝ่ายอะไรวันนี้จะข้ามไปไหนอ่ะมันไม่มีให้ข้ามแล้วจะข้ามมาก้าวไกลถามว่าก้าวไกลเขาจะเอาไหมพรรคประชาชนเขาไม่เอา นะเขาจะมาผสมพันธุ์กับไอ้พวกนักการเมืองเก่าๆอย่างนี้ทำไม เขารอโอกาสข้างหน้าแล้วก็เริ่มต้นใหม่ๆวันนี้ก้าวไกลพร้อมไหมพรรคประชาชนพร้อมไหมก็ยังไม่พร้อม ยังจำเป็นต้องวางรากฐานคัดคนเตรียมการแล้วก็ทดลองนะประเมินผลผ่านการเลือกตั้งอบจนะการเลือกตั้งซ่อมอะไรต่างๆเพื่อไทยก็มาสู้เต็มที่การสู้ระหว่างเพื่อไทยก้าวไกลเนี่ยการวิพากษ์วิจารณ์อะไรกันโดยเฉพาะยิ่งการวิจารณ์นโยบายเนี่ยจะบอกว่าก้าวไกลไม่ยอมให้ไปทำเนี่ยไม่ใช่ไม่ได้ยังไงเพื่อไทยก็ได้ทำเพราะมันเสียงข้างมากอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นนะก้าวไกลเนี่ยไปทำอะไรรัฐบาลนี้ไม่ได้เลยนะครับ พฤติกรรมเขาถ้าจะเขาจะโจมตีจะว่าจะอะไรเนี่ยประชาชนก็ตัดสินจากเนื้อผ้าจากความจริง ซึ่งอันเนี้ยนะ ตัดสมการตรงนี้ออกไปนะใครคิดได้ก็บ้องตื้นเต็มทีหรือไม่บ้าก็เมาอย่างที่ผมว่าเนี่ย ว่าก้าวไกลจะไปล้มรัฐบาลอุ๊งอิ๊งเนี่ย นะมันเป็นการต่อสู้ทางการเมือง แล้วนโยบายเนี่ยเขาก็ต้องตีให้เห็นจุดอ่อนมันเป็นเรื่องการเมืองเรื่องการต่อสู้ไม่ใช่สาระที่เป็นเรื่องน่ากังวล รัฐบาลอุ๊งอิ๊งจะต้องทำงานต่อไป สำหรับนะในโอกาสนี้เพราะถ้าหลุดอุ๊งอิ๊งไปเป็นอนุทินไปเป็นป้อมมันไม่ไหวนี่ผมชัดเจนมาตลอดนะ ประเทศแย่ วันนี้อุ๊งอิ๊งต้องได้บริหาร ก้าวไกลเขาก็รู้เขาก็ปล่อยให้บริหารแต่อะไรที่มันเป็นประโยชน์กับประชาชนอะไรอะไรที่มันไม่ชอบมาพากลหน้าที่ฝ่ายค้านคือต้องตีทุกจุด และมันเป็นการรุกทางการเมือง เป็นฝ่ายค้านถ้าไม่ทำอย่างนี้แล้วจะไปหวังชนะการเลือกตั้งได้อย่างไรใช่ไหม นี่มันเป็นเกมที่ต้องเล่นอย่างนี้ แต่คนที่มันมีอำนาจในการล้มจริงๆเนี่ย ก็คือคนที่สามารถจะชี้นิ้วแล้วให้เกิดผลได้ นะครับ ซึ่งคนที่จะชงคนที่จะสร้างสถานการณ์และคนที่แค้นก้าวไกลเอ้ยแค้นเพื่อไทยแล้วจะเอาคืนตระกูลชินวัตรเนี่ยมันมีอยู่แล้วล่ะ คนเหล่านี้เขาจะทำทุกทางเพื่อให้เป็นไปได้ นะ ประวิตรวงษ์สุวรรณและคณะนะ คุณหญิงหน่อยเสรีพิสุทธิ์นะแล้วพวกนี้ไล่ไปไล่มาหนีไม่พ้นเป็นสายพระเทพเก่านะสายรัชกาลที่เก้านะต้องระวังให้ดีนะถ้าพวกนี้จับมือกันแน่นแล้วเขาเล่นเกมเล่นกลเนี่ยอุ๊งอิ๊งมีสิทธิ์จะไปได้ง่ายๆ เรียกว่าเข็มขัดสั้นหรือคุณทักษิณจะต้องเข้าคุกเท่าอะไรทั้งหมดเนี่ยเพราะจริงๆมันอยู่ที่คนเก้าคนนะ นะครับคนจำนวนไม่กี่คนตัดสินปุ๊บมันไปเลยเนี่ยมันขึ้นอยู่ว่าใครสั่งการไอ้พวกถือขุนค้อนทั้งหลายเหล่านี้ต่างหาก ที่จะล้มอะ แล้วคนที่จะชงเรื่องคนที่จะนะหาข้อมูลแล้วก็ตีจนกระทั่งอุ๊งอิ๊งและรัฐบาลคณะรัฐมนตรีมีช่องโหว่แล้วโดนเนี่ยไม่ใช่ก้าวไกลไม่ใช่พรรคประชาชนเลยมันคือไอ้คนเหล่านี้ ที่บังเอิญมาเป็นคู่แค้นกันในจังหวะที่มัน นะ ก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะ มาเป็นศัตรูกันแล้วประกาศจะเป็นศัตรูจ้องจะทำลายกัน แต่ถามว่าวันนี้รัชกาลที่สิบเขาให้เพื่อไทยเข้ามาเนี่ยก็เขาก็ทำให้เห็นชัดเจนว่าเข้ามาเพื่อการก้าวไกลเนี่ย เพื่อแก้ปัญหาปากท้องเพื่อให้ทุกอย่างมันสงบดึงทุกฝ่ายที่เคยทะเลาะกันมากลับมามาอยู่ใต้ร่มพระบารมีอันนี้ก็ใช่ ชัดเจน ปฏิเสธไม่ได้ นะ แล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ยไอ้คนที่มันจะล้มเนี่ยนะเรื่องกฎหมายเนี่ยซึ่งบังเอิญว่าช่องโหว่มีเยอะเนี่ยนะ ถ้าเขาจะตัดสินเนี่ยมันได้เลยอ่ะไม่เหลือ ไม่รอด เขาจะฟันธงเมื่อไหร่ก็ไปเมื่อนั้นแล้วสภาพอย่างนี้ไม่เป็นผลดีกับบ้านเมืองเลยนะต่างชาติที่จะมาลงทุนใครเขาจะมั่นใจใช่ไหม เนี่ย ความน่าเชื่อถือในเวทีโลกนี่ก็ยังน่าไม่อายจะไปสมัคร ในระดับสากลจะไปเป็นผู้นำองค์กรอะไรเงี้ย โดยเฉพาะเรื่องสิทธิมนุษยชนตลกร้าย ขณะเดียวกันเนี่ยนะ เราก็จะเห็นว่าการล้มรัฐบาลเนี่ยมันมาจากพวกถือค้อนคือตีด้วยกฎหมายเสร็จแล้วก็ไปเลยนะ กับอีกส่วนก็คือสร้างสถานการณ์เสร็จแล้วก็นำไปสู่การรัฐประหารซึ่งทั้งหมดเนี่ยก้าวไกลหรือพรรคประชาชนไม่มีปัญญาไปทำแล้วเขาไม่ทำ เขาไม่ทำแม้กระทั่งการยุบพรรคเขาก็เสมอชัดเจนเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่ไปตีนะ พรรคประชาชนเนี่ยผมนี่ไม่ใช่ติ่งพรรคไหนทั้งสิ้นนะผมหลักการพี่น้องก็รู้อยู่นะครับ วันนี้ก้าวไกลยืนในจุดที่เป็นประโยชน์กับหลักการประชาธิปไตย นะครับ แล้วถ้าจะเปลี่ยนระบอบเนี่ยก้าวไกลเป็นแค่ส่วนหนึ่งขององคาพยพทั้งหมด นะเป็นแนวรบเดียวในจำนวนหลายแนวรบแล้วสิ่งที่ก้าวไกลนะหรือพรรคประชาชนเขาทำอยู่การสานกำลังนะสานพลังในระดับนะหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดเพื่อสร้างฐานของการเป็นพรรคมวลชนเนี่ยเขากำลังทำอยู่ แล้วการทำอย่างเงี้ยเขาใช้วิธีการอะไรใช้วิธีการเข้าไปมีอำนาจในสภาใช้เวทีการหาเสียงแบบพรรคการเมืองเพื่อเข้าไปหาประชาชนแล้วสร้างฐานแล้วเอาอุดมการณ์ที่มันใสบริสุทธิ์มันคอนทราสต์กับไอ้พวกการเมืองเก่าเนี่ยไปให้ประชาชนพิจารณาแล้วจะได้ตัดสินใจเลือก แต่ตัวที่มันจะเล่นเนี่ยนะ คนที่จะล้มได้จริงๆเนี่ย ก็มีขุนค้อนนะ หรือไม่ก็คือวงในที่ไปจัดคะแนนเสียงกันแล้วก็ให้อุ๊งอิ๊งลงแล้วก็เอาคนที่เขาไว้ใจมากกว่าขึ้น มันก็คือไอ้สสนะ ที่เคยร่วมเป็นโจรกับประยุทธ์ เหล่านั้นแหละเป็นตัวร้ายนะ สมการเรื่องการทำลายรัฐบาลอุ๊งอิ๊งเนี่ย นะครับ ก้าวไกลไม่อยู่ในนั้นเลยไม่สามารถจะทำได้และเป็นไปไม่ได้ นะเรื่องของการไปทำให้ทหารมายึดอำนาจยิ่งไม่ใช่แนวทางของ คณะก้าวหน้าหรือพรรคก้าวไกลซึ่งเป็นพรรคประชาชนวันนี้เขาไม่ใช่ เพราะวันนี้ถ้าจะพูดกันว่าใครจะล้มรัฐบาลอุ๊งอิ๊งเนี่ย นะ ต้องดูว่าใคร บงการตุลาการได้ และใคร บงการ ทหารได้ ซึ่งในรัชกาลนี้อย่างหลังเนี่ยถ้ากษัตริย์ไม่เอาด้วยยาก ยกเว้นแต่ว่ามาฆ่ากันเองสร้างความเกลียดชังแล้วฆ่ากัน นะครับซึ่งนี่ก็ไม่ใช่สิ่งที่ นะพรรคประชาชนเขาทำนะ เขาพูดเรื่องหลักเรื่องเกณฑ์นะเรื่องจี้กันนะการเมืองมันต้องอย่างนี้ มันก็เหมือนกันนะโต้วาทีกันนะจุดว่างที่ไหนเขาใส่กันใส่กันใส่กันนี่เป็นเรื่องปกติของประชาธิปไตยต้องไม่ลืมว่านี่คือเรื่องปกติของประชาธิปไตย แต่ที่ไม่ปกติเนี่ยคือไอ้พวกที่ยุนะชง แม้กระทั่งเรื่องนะไปทำนะ mini heart เนี่ยมันบอกว่านะ ฟ้อง นะ มันตลกร้ายนะคือมันไม่โง่ก็บ้านะ แล้วมันมีคนพวกนี้จริง มันก็ชงเข้าไปนะ แล้วหลักฐานต่างๆคุณทักษิณเองก็มีช่องโหว่เยอะนะ วันนี้มันขึ้นอยู่กับว่ารัชกาลที่สิบเขาจะปกป้องแค่ไหนแค่นั้นเองนะถ้าเขาไม่ปกป้องเนี่ย หรือเขารู้กันว่าจะจัดการชินวัตรให้ราบคาบตามนะเจตนารมณ์ของกษัตริย์ภูมิพลเนี่ย เครือข่ายเดิมเขายังอยู่กันครบ แค่วันใดเนี่ยเขาคุยกันรู้เรื่องเนี่ยนะหรือว่าเขาคิดว่ามันคงแก้ช่วยไม่ได้แล้วอะไรแล้วเนี่ย นะหรือมองว่าคุณทักษิณอันตรายเกินไปสำหรับประเทศนี้แล้วก็ แค่เขาปล่อยนิดเดียวก็ก็เรียบร้อยนะ จัดการคุณทักษิณได้ก็คือล้มทั้งชินวัตรเลยนะล้มทั้งเพื่อไทยนะสาบสูญเลยนะ ซึ่งอันเนี้ยมันความเป็นไปได้ไม่ใช่ไม่มี เพียงแต่ว่าถ้ามันจะเป็นไปไม่ได้ก็คือต้องทำให้รัชกาลที่สิบ ออกมาปกป้องให้ได้ ซึ่งเรื่องนี้ผมถึงบอกว่ามองเกมการเมืองมองต้องมองความจริงจริงๆนะบอกว่าเป็นความจริงก็ต้องพูดสิ่งที่มันจริงแล้วต้องเป็นความจริงที่เกิดจาก การมองแบบนะเขาเรียกมีโยนิโสมนสิการ แล้วมองนะ เอาละนะมนุษย์เราเนี่ยนะสติปัญญาความคิดมุมมองจุดยืนมันต่างกันได้ไม่เป็นไร แต่วันนี้ผมมายืนยันอย่างนี้ว่าคนที่จะล้มเนี่ย นะ ภาพที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ย ไม่ใช่ก้าวไกลหรือพรรคส้มเนี่ยต้องการจะล้มเพื่อไทย เขาจะล้มแบบล้มรัฐบาลอุ๊งอิ๊ง แต่เขาต้องการจะล้มถอนรากถอนโคนเพื่อไทยเชิงการเมืองเพราะไม่งั้นเขามีอำนาจและเปลี่ยนแปลงไม่ได้เนื่องจากวันนี้เพื่อไทยเป็นปฏิปักษ์การปฏิวัติตัวจริง นะครับโอเคนะครับเอาไว้แค่นี้นะครับฝากพี่น้องไปพิจารณานะนี่คือความเห็นส่วนตัวนะไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ เห็นด้วยไม่เห็นด้วยเป็นเรื่องของพี่น้องท่านหน้าที่ผมคือนำเสนอนะครับเอาเป็นว่าวันนี้นะไม่ได้จัดรายการสดนะครับเพราะว่านะมี อะไรบางเรื่องต้องสาสางนะ ก็ถือว่า หอมปากหอมคอสั้นๆนะพี่น้องก็ไปคุยกันต่อก็แล้วกันนะครับโอเคนะครับบุญรักษาทุกท่านครับ